ดูค่ะพี่ๆความรักความผูกพันนะคะโอ้ให้นางขึ้นด้วยอีนางจะขึ้นตรงไหนลุงอ้วนดูทางโอ้นางขอขึ้นด้วยนางอยากนั่งข้างหน้าเดี๋ยวแม่โอ้นางขอนางนางนางกุมมือโอ้นางขอไปด้วยโอ้ดูนางดูนางกุมมือไว้เลย นางอยากไปด้วยโอ้นางตาแป๋วดึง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 ยกขาสูงโชว์หน่อยวัยรุ่นโอ้โห ไปไหนกันให้หนูไปด้วย ไปไหนกันแป๋วแหววขอไปด้วยค่ะ โอ้วิ่งตามรถพ่อแล้ว โอ้ยไปด้ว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 ยโอ้ยโอ้ อยากไปกับพ่อ ดูค่ะพี่ๆความรักความผูกพันนะคะโอ้ให้นางขึ้นด้วย อีนางจะขึ้นตรงไหนลุงอ้วนดูทาง โอ้โอ้นางขอขึ้นด้วย นางอยากนั่งข้างหน้าเดี๋ยวแม่เคลียร์พื้นที่ก่อน เคลียร์พื้นที่เดี๋ยวให้ลูกนั่งตรงนี้ก็ได้อุ้ยสาวน้อยติดโบสีม่วงสีชมพูมาขอขึ้นรถกับพ่อ <laughs> โอ้โห เอาเอาเอา ก่อนขึ้นกินก่อนเออเอา นะคะพี่พี่อยากไปกับลุงโอ้ให้หนูไปด้วย <laughs> ให้หนูไปด้วยโอ้ <laughs> โอ้ยหนอ โอ้ ไหนนั่งตรงไหนนางอยากนั่งตรงไหนลูก อยากนั่งหน้านะคะพี่ๆอยากนั่งข้างหน้า โอ้ยอ้วนตุปุเลยค่ะพี่ๆดูค่ะ พุงกลมบล็อกเลยนะคะอ้วนขึ้นมากนะคะ อยาก <laughs> อยากไปด้วยอืม อยากไปด้วยโอ้ยนอนนอนโอ้นางขอนางนางนางกุมมือโอ้นางขอไปด้วยอู้ดูนางดูนางกุมมือไว้เลย นางอยากไปด้วยโอ้นางตาแป๋วนางตาแป๋วนางขอไป นางขอไปด้วยโอ้ยนอน นางอยากไปด้วย ตาอ้วนไปแล้วนะ ไปแล้วนะรอหนูด้วย หนูอยากขึ้นรถไปด้วย โอ้ย ให้ขึ้นหลังไม่อยากขึ้นนะคะต้องขึ้นหน้าอย่างเดียวเลย อยากขึ้นหน้าอย่างเดียวเลย เด็กตาแป๋วเนี่ยอยากขึ้นหน้าอย่างเดียวเลยนะคะ โอ้พุงใหญ่มากค่ะพี่ๆ พุงใหญ่กินอิ่มนอนหลับสบายออกกำลังกายด้วยกันยามเย็นค่ะ อ่ามีคณะพี่ตูบมาให้กำลังใจด้วยนะคะ ระหว่างแป๋วแหววเดิน ตีคู่กันไปเลยค่ะ ตีคู่กันไปเลยรอแม่ด้วยรอแม่ด้วยไปกันแล้วไปกันแล้วแรงรถแรง อ่า นอนขอกล้วยยายซะหน่อยเดินทางมาเหนื่อยๆนะคะ โอ้ นางอยากขึ้นรถแต่ว่านางนั่งข้างหน้าไม่ได้นะคะนั่งหลังนางก็ไม่อยากนั่งก็เลยต้องเดินมานะคะ อืม <laughs> ไม่ได้กินกล้วยเอ่อร้านคุณยายหลายอาทิตย์แล้วนะคะ <laughs> ใช่เคยกินในถึงตรงนี้ เคยกินตรงนี้ก็จะวิ่งมาตรงนี้ก็จะจำนะคะ อืม <laughs> อ่ากินก่อนหมดแล้วขอบคุณค่ะยายก่อน ขอบคุณค่ะโอ้น่ารัก น่ารักโชว์ยาย ขอบคุณค่ะยังไงโอ้ยังเคี้ยวอยู่ยังเคี้ยวอยู่ โอ้ขอบคุณค่ะคุณยายนะคะ คุณยายน่ารักมากเลยเออเดี๋ยวเดี๋ยว กินไม่เป็นกินไม่เป็นหมดแล้วหมดแล้วปะ แม่ยังไม่มาไงอืมปกติจะวิ่งมาหาแม่ตรงนี้ <laughs> อืม อ่ะ เดินทางมาเหนื่อยๆนะคะก็ขอกินต้นไผ่คุณย่าก่อนนะคะพี่ๆน้องนางนี่ชอบมากต้นไผ่ใบไผ่นี่นะคะนางชอบมาก โอ้ยดูค่ะ ตัวเล็กมาก โอ้ยหนอเนี่ยค่ะ มีแต่น้องแป๋วๆนะคะจัดการไว้ <laughs> ต้นไผ่ของคุณยายไป กลับบ้านกัน อ่ะ กลับบ้านกันพวกเราปะ <laughs> ดูสะโพก อ้วนมากอืม อ้วนจริง อ้วนขึ้นแรงนะคะพี่ๆอ้วนขึ้นกว่าเดิมมาก พาน้องนางออกมาเดินวันนี้พี่ๆในหมู่บ้านว่าเอ้ามาตอนนี้ตัวเล็กนิดเดียวเองตอนนี้ตึไอโตเร็วมากนะคะ <laughs> โตเร็วมาก ปะ อ่าอุ้ยบรรยากาศดีมาก บรรยากาศดีมากค่ะพี่ๆดูค่ะ อ่าเขาให้แม่นิกนำหน้าก่อน เราชมบรรยากาศไปก่อน อ่าเดี๋ยวเราชแวบมาดูข้างหลังเขาหน่อยสิ เขาทำอะไรกันอยู่นะ นี่นะคะ อ่าหัดเดินหัดเดินแบบนี้นะคะน้องมินนี่จะคุ้นชินกับเสียงรถนะคะจะคุ้นชินกับเสียงรถในที่นี้ก็คือว่าเวลาน้องเดินนะคะหรือว่าเวลาน้องได้ยินเสียงรถนะคะน้องจะไม่ เอ่อจะไม่มีอาการที่แบบหวาดเสียวหรือว่าจะวิ่งจะหนีอะไรนะคะพี่ๆเพราะว่าน้องก็อยู่ในชุมชนบ้านเราก็จะมีเสียงรถเสียงอะไรต่างๆอยู่แล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ที่น้องอยู่ก็อยู่ บนเขานะคะไม่มีเสียงไม่มีอะไรเนาะก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปปรับตัวกันไปนะคะ อ่า <laughs> พ่อต้องจับสร้อยคอด้วยเพราะว่าตรงนี้มีพี่ตูบเยอะนะคะพี่ๆนะ อ่าต้องค่อยเป็นค่อยไประมัดระวังกันไปนะคะ ระมัดระวังกันไป อ่าไปเลย นี่ <laughs> มีพี่ตูบมาให้กำลังใจเยอะด้วยนะคะแถวนี้ ก็เลยต้องได้จับ สร้อยคอน้องไว้นะคะ โอ้ยบรรยากาศยามเย็นดีมากจ้ะพี่จ๋าพาลูก เดินออกกำลังกาย <laughs> ดูค่ะ พี่ตูบมาต้อนรับประมาณเกือบโอ้โหห้า ห้าตัวได้นะคะ <laughs> ปะพวกเรา จะถึงบ้านแล้วไปกับพ่อเปล่าหรือไปกับใคร อ๋อแอบกินหญ้า หิวหญ้าไงแต่อ้วน อ่าถึงบ้านแล้วไปกันเลย พ่อไม่ต้องจับแล้วคนเขารู้ทางกันแล้ว ตรงนี้เนี่ยมันถิ่นหนูนะเนี่ยบ้านหนูนะเนี่ยเออ มีพี่ตูบให้กำลังใจอยู่ข้างหลังนะคะ ไปกันเลยพวกเรา ไปกันเลย ปูนปูนโอ้ปูนปูนกันเลยนะคะ อ่ะ ไหนพ่อลองบีบแตรหน่อยสิ อ่าเสียงแตรนะคะ ว่าลูกจะยังเอ่อหวาดเสียวหวาดกลัวหรือเปล่านะคะ <laughs> วิ่งไปไกลเลย <laughs> อ่าเก่งมากเก่งมากอ่ะ ให้กำลังใจแม่ให้กำลังใจวันนี้ ขอบคุณค่ะโอ้ มาฮะแม่ให้กำลังใจแม่ให้กำลังใจมาให้กำลังใจกันตรงนี้นี่ให้พี่ๆดูบรรยากาศด้วย อ่ามาเลย ตรงไหนคะ อ่ะ ตรงนี้ อ่านี่แม่ล้างกล้วยไว้ให้นะคะ ล้างกล้วยไว้ให้อ่า กล้วยที่เราแช่น้ำเกลือไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะพอเอาออกมาเปลือกก็จะดำแบบนี้หน่อยนึงนะคะแต่ว่าไม่มีปัญหานะคะ อ่าเดี๋ยวแม่หยิบให้พ่อแสนสุขด้วยลูกกินด้วยกันกินด้วยกันโอเค แม่เอาให้พ่อด้วยนะคะ อ่าอ่ะพ่ออ่ะ อ่า อืดอ่าโอเค กินด้วยกันเลยโอ้ตาแป๋ว อิ่มอร่อยเลยโอ้ไปเดินเที่ยวมานะคะ ไปเดินเที่ยวมา อ่ะ <laughs> หมุนโชว์พี่ๆหมุนโชว์พี่ๆนางหมุนเป็นยัง นางหมุนเป็นยังทีเนี้ยหืม อ่านางจะมาโชว์สเต็ปรีลาการหมุนห่วงจ้า <laughs> โอ้โหแม่เสียฟอร์มแล้วเนี่ย เสียฟอร์มแม่นะเนี่ยอ่ะดึงดึงดึงอ่ะกุ้งกิ้ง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 ยกขาด้วยหมุนด้วยจ้า <laughs> อ่ะหิวกล้วยให้กินก่อนเลยอ่ะให้กินให้หมดก่อนเลยอ่ะกินเลยหมดยังโอเคหมดแล้ว เอาพี่ครุเขียวออกเลยเรามา ออกกำลังกายกันยามเย็นด้วยการหมุนห่วงหุ่นละฮุบจ้าไปเลย วู้ฮู้ โอ้ย ยังหมุนต่อได้อีกเหรอโอ้โห คนเก่งของแม่ โอ้โหเก่งมากคนเก่งของแม่ อ่ากินก่อนกินก่อนกินก่อนให้กำลังใจให้กำลังใจ โอ้ เก่ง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  โอ้ งาม งาม งามหกหกหกลูกอ่ะแม่จับให้ไปดึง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 ยกขาสูงโชว์หน่อยวัยรุ่นโอ้โห อ่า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 ให้กินเลยลุงอ้วนให้กินเลย อ่ะวันนี้พอแค่นี้นะคะพี่ๆให้กำลังใจลูกหน่อย อ่า นะคะให้กำลังใจลูกซะก่อน ลูกอ้วนหยิบกล้วยไปให้พ่อแสนสุขด้วยค่ะกินด้วยกันอืมนะคะ อ่าฮะฝากพี่ๆให้กำลังใจ <laughs> ไปกินด้วยกันไปลูกปะกินด้วยกันกับพ่อปะปะ ฝากพี่ๆให้กำลังใจเด็กน้อยนะคะครอบครัวน้องมินนี่ด้วยนะคะพี่ๆขาผิดพลาดประการใดอย่างไรก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ <laughs> งวงน้อยงวงน้อย เออต้องเอียงต้องเอียงให้เขานะคะ อ่าฝากพี่ๆนะคะอย่าลืมนะคะกด กดแชร์นะคะให้กำลังใจเด็กๆด้วยนะคะน้องแป๋วแหววกับพ่อแสนสุขนะคะ โอเค เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะ บายบายพี่ๆไว้ณที่นี้นะคะเจอกันใหม่ อี พี ต่อไปสวัสดีจ้า